สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับยานพาหนะทั้งในอดีตและปัจจุบัน ทั้งรถยนต์รถถังและยานเกราะต่างๆทั่วโลกวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่สองนั่นก็คือ Panzer IV หรือที่คนไทยบางคนเรียกว่า Panzer IV รถถังหลักของกองทัพเยอรมันนาซีที่มีบทบาทสำคัญในสงครามยุโรปเกือบตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง Panzer IV เป็นรถถังที่ถูกพัฒนาโดยประเทศเยอรมนีในช่วงปลายทศวรรษที่ 1930 โดยถูกออกแบบให้เป็นรถถังสนับสนุนเพื่อช่วยเหลือรถถังรุ่นอื่นๆ อย่าง Panzer III แต่เมื่อเข้าสู่สนามรบจริง Panzer IV กลับกลายเป็นรถถังที่กองทัพเยอรมันใช้งานอย่างแพร่หลายมากที่สุด และกลายเป็นกำลังหลักในหลายแนวรบ ไม่ว่าจะเป็นแนวรบตะวันตกแนวรบแอฟริกาเหนือหรือแนวรบรัสเซีย รถถัง Panzer IV มีการผลิตมากกว่า 8,500 คันตลอดระยะเวลาการผลิตตั้งแต่ปี 1936 ถึงปี 1945 ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่สูงมากในช่วงเวลานั้น รุ่นเริ่มต้นของ Panzer IV หรือที่เรียกว่า OSF A นั้นติดตั้งปืนหลักขนาด 75 มิลลิเมตร แบบสั้น QK37L 24 ที่ออกแบบมาสำหรับยิงกระสุนแรงระเบิดเพื่อโจมตีเป้าหมายเบาๆ และสิ่งก่อสร้าง แต่ต่อมาเมื่อเผชิญหน้ากับรถถังของสหภาพโซเวียตอย่างT-34 และ KV-1 ที่มีเกราะหนากว่าเยอะจึงมีการอัปเกรดตัวปืนให้ยาวขึ้น และเปลี่ยนมาใช้ปืนขนาด 75 มิลลิเมตร แบบยาว QK40L 43 และ L 48 ซึ่งมีพลังทะลุทะลวงเกราะได้ดีขึ้นมาก นอกจากอาวุธแล้ว Panzer IV ยังมีจุดเด่นในเรื่องขององค์การออกแบบโครงสร้างที่เรียบง่าย และสามารถอัปเกรดได้หลากหลาย กองทัพเยอรมันสามารถติดเกราะเสริม ดัดแปลงให้เป็นรุ่นบัญชาการรุ่นลากปืน หรือแม้แต่รุ่นพ่นไฟได้ง่ายทำให้ Panzer IV มีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูงมาก ไม่เพียงแต่ใช้ในกองทัพเยอรมันเท่านั้น แต่ยังถูกส่งออกไปยังพันธมิตรของนาซีเยอรมัน เช่นฮังการีโรมาเนีย บัลแกเรีย และฟินแลนด์ รูปลักษณ์ของ Panzer IV มีความคลาสสิกตามแบบรถถังเยอรมันยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ตัวรถมีน้ำหนักประมาณ 25 ตันใช้เครื่องยนต์เมบัค HL 120 TRM ขนาด 12 สูบให้กำลังประมาณ 300 แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บรรทุกลูกเรือได้ 5 คนได้แก่ผู้บังคับการคนขับพลยิงพลบรรจุและช่างเทคนิค หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ Panzer IV โดดเด่นเหนือรถถังรุ่นอื่น คือความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในสนามรบ ตัวรถสามารถติดตั้งแผ่นเกราะเสริม ชูเซน ที่ด้านข้างเพื่อป้องกันจรวดและกระสุนเจาะเกราะจากฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบสื่อสารที่ทันสมัยในยุคนั้นทำให้การสั่งการภาคสนามมีประสิทธิภาพมากขึ้น Panzer IV มีหลายรุ่นที่ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ Ausf. A ไปจนถึงรุ่นสุดท้าย Ausf. J โดยแต่ละรุ่นก็มีการปรับปรุงในเรื่องของเกราะ ปืนและระบบภายในตัวอย่าง เช่นรุ่น Ausf. H มีเกราะหนาถึง 80 มิลลิเมตรที่ด้านหน้าทำให้ทนต่อการโจมตีจากปืนใหญ่ได้ดีขึ้น ส่วนรุ่น Ausf. J แม้จะมีการลดต้นทุนโดยตัดระบบบางอย่างออกไป แต่ก็ยังคงประสิทธิภาพการต่อสู้อยู่ในระดับสูง แม้ว่า Panzer IV จะไม่ใช่รถถังที่ทรงพลังที่สุดของเยอรมนีในสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อเทียบกับไทเกอร์หรือแพนเทอร์แต่ Panzer IV มีข้อได้เปรียบด้านจำนวนการผลิต ความน่าเชื่อถือและการบำรุงรักษาที่ง่ายกว่าทำให้มันกลายเป็น กระดูกสันหลังของกองทัพรถถังเยอรมันในช่วงสงครามอย่างแท้จริง ในปัจจุบันรถถัง Panzer IV ที่ยังหลงเหลืออยู่ถือว่าเป็นของหายากและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างมาก มีการเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ทางทหารหลายแห่งทั่วโลก เช่นพิพิธภัณฑ์โบวิงตันแทงมิวเซียมในสหราชอาณาจักรพิพิธภัณฑ์ดอยเชสพันเซอร์มิวเซียมในเยอรมนีและบางส่วนอยู่ในมือของนักสะสมส่วนตัว ราคาของ Panzer IV ในตลาดสะสมรถถังโบราณนั้นแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสภาพของตัวรถ ความสมบูรณ์ของชิ้นส่วนและรุ่นที่ผลิตหากเป็นรุ่นที่หายากอย่าง Ausf. A หรือรุ่นต้นแบบที่ยังสามารถใช้งานได้จริง ราคาก็อาจสูงถึง 2-3 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 70-100 ล้านบาทไทยแต่หากเป็นรุ่นที่ได้รับการบูรณะใหม่ หรือมีชิ้นส่วนบางอย่างที่ถูกเปลี่ยน ราคาก็อาจอยู่ที่ประมาณ 500,000 ถึง 1 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 17-35 ล้านบาท อย่างไรก็ตามต้องย้ำว่ารถถัง Panzer IV ไม่สามารถนำมาใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันตามกฎหมายของหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วยดังนั้นการซื้อขาย Panzer IV ในปัจจุบันมักจะอยู่ในกลุ่มพิพิธภัณฑ์ นักสะสมทหารเก่าหรือผู้ที่มีใบอนุญาตพิเศษในการครอบครองเท่านั้น Panzer IV ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถถังที่มีบทบาทในสนามรบเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ของเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอย่างชัดเจน เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการผลิต การปรับตัวและการรบเชิงยุทธวิธีของกองทัพเยอรมันในช่วงเวลานั้น ก่อนจะจากกันในวันนี้หากคุณชอบข้อมูลแนวนี้เกี่ยวกับรถถัง อาวุธยุทโธปกรณ์หรือประวัติศาสตร์สงครามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในอนาคตขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ